อาปาเช่โอ้โห
นักกีฬาสีนะครับยินคาพะเยานะครับ
เอ พี สามจุดห้า
ครับ
เอ พี
อาปาเช่เอพีคุณสวยงามมากๆเลยนะครับ นักเรียนแต่ละคนมีความพร้อมนะครับ
ใครเป็น
เพื่อที่จะร่วมแข่งขันกีฬาสีนั่นเองครับ
สบายเลยอ่ะ
สวยงามมากๆเลยนะครับ
ยิ้มได้อลังการเลย
หนูๆน้องๆครับ เป็นภาพแห่งความประทับใจภาพแห่งความทรงจำที่ดี ครับ ถ้าผู้ชมนะครับท่านผู้ชมด้านนี้นะครับ
สวัสดีค่ะ